โทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล คหบดีทั้งหลาย โทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล5ประการเหล่านี้5ประการคือ คหบดีทั้งหลาย คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้ว ย่อมเข้าถึงความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นโทษข้อที่1แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล เกียรติศัพท์อันชั่วของคนทุศีล มีศีลวิบัติแล้วย่อมกระฉ่อนไป นี้เป็นโทษข้อที่2แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้ว จะเข้าไปสู่บริษัทใดๆ คือขัตติยบริษัท พราหมณ์บริษัท คหบดีบริษัท หรือสมณบริษัท ย่อมครั่นคร้าม เก้อเขิน นี้เป็นโทษข้อที่3แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้ว ย่อมหลงกระทำกาละ นี้เป็นโทษข้อที่4แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้ว เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก นี้เป็นโทษข้อที่5แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล คหบดีทั้งหลาย เหล่านี้แล คือโทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล5ประการ